กรงรักซาตานตอนที่22พอเดมอนเข้ามาในห้องก็เจอกับบวยที่นั่งเจียมเจียมอยู่บนเตียง น้องเองถอดเสื้อผ้าไปหลายชิ้น ทำอะไรอ่ะ ก็ถอดล้อไง ถอดรอ เฮ้ยเอางั้นเลย ก็จะช้าอยู่ทำไมเล่า หรือว่าต้องดื่มปรับอารมณ์ดี คือมันก็ดีนะ เพราะว่าบวยเองก็อาย พี่เดมอนครับ อย่ามาทำเสียงอย่างนี้ ทำไมล่ะครับไม่ชอบเหรอ บวยเองรู้สึกกังวลเพราะดูท่าของเดมอน เหมือนจะดีเหมือนจะร้ายสรุปแล้วเขาชอบหรือไม่ชอบกันแน่ เดมอนออกไปจากห้องแล้ว ไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนแล้วเขาควรทำยังไงบวยเองเก็บเสื้อผ้าที่ถอดเมื่อครู่กลับมาสวมใส่เหมือนเดิม แต่พอเดมอนกลับเข้ามาในห้องอีกครั้ง พร้อมกับเครื่องดื่ม เขาก็ถึงกับเอ๊ะ และขมวดคิ้ว ไม่พอใจเมื่อเห็นบวยสวมใส่เสื้อผ้า ใส่ทำไมเนี่ยอ้าวก็คิดว่าคุณจะให้ผมกลับ ผมไม่รู้นี่ว่าคุณจะไปเอาเครื่องดื่ม ก็เห็นเราบอกว่าอยากดื่ม ก็จะให้ย้อมใจซะก่อนที่จะมีอะไร แล้วนี่ ถอดออกให้หมดเลยนะ ฮะ ถอดออกหมดเลยเหรอครับ ตามที่สั่งบ๊วยรีบถอดเสื้อผ้าออกจนหมด แต่ภายใต้ผ้าห่มนะ ใครจะบ้าถอดต่อหน้าเขา จนล่อนจ้อนทั้งตัว บ้าสิ ต่อให้ด้านแค่ไหนก็ไม่กล้าถึงขนาดนั้น เดมอนยิ้มอย่างพอใจ อ่ะ ดื่มซะหน่อย ขอบคุณครับบ๊วยดื่มรวดเดียวหมดแก้ว แล้วก็ส่งต่อมาให้กับเดมอน ก็ขอดื่มอีกทำไปทำมา น้องดื่มไปครึ่งขวด แล้วก็ยังไม่รู้สึกอะไร ดื่มเก่งนะเราเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะเมาสักที ก็ผมอยู่ร้านเหล้านี่ครับจะเมาง่ายๆได้ยังไง ฉันก็ลืมไปเลย ถ้าอย่างนั้นอย่ามาเสียเวลาเลย ลุยเลยดีกว่า เดมอนไม่รอช้าดึงผ้าห่มออกก่อนที่จะจู่โจม จากนั้นน่ะเสื้อผ้าของเขาก็ถูกปลดออกไปอย่างรวดเร็ว ทั้งตัวบวยที่ช่วยทั้งตัวเขาที่รีบถอด และก็เริ่มบรรเลงเพลงรัก กันอย่างดุเดือดมีเสียงซีซาร์ของบวยที่ร้องด้วยอารมณ์ ก่อนที่มันจะถึงจุดหมายปลายทางบวยเองถึงขั้นหมดแรง เดมอนขอทำต่อแล้วทำมันซ้ำๆจนเช้า เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทำเอาบวยเองลุกขึ้น หลับตาแล้วก็ควานหาโทรศัพท์ ฮัลโหล ไอ้บวยนี่แกไปไหนมาวะพี่หลังก็ถามหาแกหายไปตั้งแต่เมื่อคืน ชิบหาย ไอ้ตั้ม ฉันอยู่ที่ไหน บ๊วยเองหันเลิ่กลั่ก ตอนนี้เขากำลังเรียบเรียงว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง หันไปมองเดมอนที่นอนอยู่ข้างๆ ฉันอยู่กับ เดี๋ยวฉันค่อยไปบอกแกแล้วกัน มันอธิบายยากอ่ะ ฉันโอเค ฝากบอกพี่หลังด้วยนะ ว่าฉันอาจจะไม่ได้ไปทำงานอ่ะ เป็นไรของแกวะ แล้วแกเนี่ยจะไม่กลับมาใช่ไหม เอ้ย ก็ฉันบอกแล้วไงว่าเดี๋ยวฉันอธิบาย ใครโทรมาเหรอ เสียงใครอ่ะ ไอ้บวย ไอ้บวย บวยรีบวางสายแล้วเดมอนก็ย่างโทรศัพท์ไปดู ใคร ก็ตั้มไงครับ เพื่อนที่อยู่ในผับด้วยกันไง ที่ยืนข้างๆผมบ่อยๆอย่าหึงนะ จะหึงได้ยังไง ก็เป็นเพื่อนนี่ นอนต่อเถอะ นอนต่อเหรอครับ นอนต่ออย่างเดียวเหรอ ไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหม ถ้างั้นผมขอกลับก่อนได้ไหมครับ ผมต้องไปอธิบายเรื่องนี้ให้กับเพื่อนรู้อีก นี่เพื่อนหรือว่าพ่อกันแน่เนี่ย ต้องอธิบาย อธิบายอะไรกัน ก็อยู่ห้องเดียวกันนี่ครับ จะไม่อธิบายได้ยังไง หายไปเพื่อนก็เป็นห่วง ตอนนี้ผัวสำคัญกว่า บอกให้นอนก็นอน เดี๋ยวให้กลับ แล้วจะให้คนไปส่ง เรื่องอธิบายอะไรนั่นน่ะ ก็ให้เพื่อนรอไปก่อนแล้วกัน เข้าใจไหม หรือถ้าไม่อยากอยู่กับฉัน ไปแล้วก็ไม่ต้องมา อยู่อยู่ก็ได้ ทำไมต้องขู่ด้วยอ่ะ เป็นผัวเมียกันแล้ว ว่ายังไงก็ว่าตามกัน บ๊วยค่อยๆรวมตัวลงนอน ภายใต้อ้อมกอดของเขา หนุนแขนซบอก สิ่งที่ตัวเองหวังมันได้ซะทุกอย่างจริงๆ เดมอน หล่อร้าย มีเซ็กที่ร้อนแรง มันดีไปซะหมด บ๊วยหลับตาและหลับในอ้อมกอดเขาอีกครั้ง ทางไทก้าเมื่อคืนก็ถูกมอมเหล้าเขารู้แหละ แต่เต็มใจให้มอม แต่ที่ไม่รู้ก็คือกลับบ้านมาได้ยังไง หรือว่าหมอกมาส่ง คือทำไม คุณหมอกโทรมาให้พวกเราไปรับเจ้านายนะครับ อะไรนะ หมอกนี่แสบจริงๆ ให้ลูกน้องมารับเขาเหรอ เราก็ฉลาดด้วย พอเขาตั้งล็อกไว้ น้องคงใช้มือ ของเขาปลดล็อก และรู้อะไรบ้าง รู้อะไรอีกฮึมันน่าจริงๆ เจ้านายครับ คุณหมอกน่ารักมากนะครับ เป็นห่วงเจ้านาย ไม่ได้เป็นห่วงหรอก หมอกตั้งใจจะมอมเหล้าฉันต่างหาก เพื่อไม่ให้ฉันไปวุ่นวายกับเขา ฮะ นี่เจ้านายเต็มใจ ใช่ เอาไว้วันหลัง ฉันจะให้พวกแกไปจับหมอกมาหาฉันที่นี่ คราวนี้คงต้องฉุดละ ถ้าตื้อมากๆแล้วไม่ได้ เจ้านายอย่าทำอย่างนั้นเลยนะครับ ถ้าคุณอามีรู้เรื่องเข้า ก็จะเป็นเรื่องอีก คราวที่แล้วคุณอามีนก็พูดไว้แล้วว่าไม่ให้คุณยุ่งกับคุณหมอกนะครับ และยิ่งคุณหมอกไม่ยอมด้วยอย่างนี้มันจะเป็นปัญหานะครับ ดีไม่ดี คุณอาจจะถูกส่งกลับ ไปอยู่ที่อังกฤษเหมือนเดิม ทำไมฉันต้องแพ้มันทุกทีเลยวะ ต้องอยู่ใต้อำนาจมัน ทำไมไม่มีคนที่เห็นใจฉันบ้าง ฟังคำสั่งฉันบ้างเลยเนี่ย ทำไมต้องกลัวแต่มัน พวกเราคิดว่าคุณอามีนก็หวังดีนะครับ พวกแกออกไปให้พ้นฉันไม่อยากคุยแล้ว ไทก้าหงุดหงิดเมื่อพูดถึงพี่ชาย รู้แหละ ว่าหมอนั่นน่ะมันเป็นคนที่รัก และหวังดีต่อเขาแต่เขาไม่ต้องการ เขาไม่อยากอยู่ใต้เงาของอามีนอีกแล้วอยากยืนด้วยขาของตนเองทำไมทุกคนต้องเปรียบเทียบเขากับอามีน ในเมื่อเขากับมันก็ไม่เหมือนกันสักนิด ทางหมอกก็ตามมาที่ห้องกับตั้มเพราะว่าบวยหายไป จริงเหรอหายไปด้วยกันอย่างนั้นน่ะไม่จริงได้ยังไงเล่าไอ้บวยมันวิ่งตามคุณเดมอนไป ฉันว่ามันต้องไปกับคุณเดมอนเลย มันจะได้เหรอคุณเดมอนไม่มีทีท่าชอบไอ้บวย อยู่ๆจะพาไป แล้วถ้ามันไม่ไปกับเขามันจะหายไปได้ยังไงแล้วเมื่อกี้มันรับสายฉันไหนหมอกมีเสียงผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ ตะโกนเข้ามาในสายด้วยอะ มันต้องอยู่กับผู้ชายแน่ๆอยู่กับผู้ชายแล้วไงวะบวยมันก็ผู้ชาย ไอ้หมอกแกก็รู้นิสัยบวยมันขี้อ่อย แล้วมันอ่อยผิดที่ผิดทางไม่ถูกปั้มเหรอเนี่ย ใจเย็นๆใจเย็นไอ้ตั้มคนอย่างไอ้บวยอะถ้ามันไม่ยอม มันก็ไม่ยอม ฉันก็ใจเย็นอยู่เนี่ย แล้วใครวะที่หายไปกับมันเนี่ย เอาไว้มันมาแล้วค่อยเค้นถามมัน เฮ้ยเสียงเคาะประตูมันต้องมาแล้วแน่เลย พอเปิดประตูบวยก็ทำหน้าเจียมเจียมเดินเข้ามาในห้อง เฮ้ยพวกแก ทำไมป่านนี้ยังไม่นอนกันอีกเดี๋ยวก็ต้องไปทำงานอีกแล้วนะ ไม่ต้องมาทำเสียงอ่อยเลยมานี่เลยโอ้ยเบาๆดิเจ็บนะโว้ยทำไมต้องรุนแรงด้วย เจ็บอะไรวะแล้วเนี่ยทำไมแกเดินกระมิดกระเม้นขนาดเนี้ย ไม่เป็นไร มีอะไรสงสัยก็ว่ามา ไปไหนมา เอาละสิ แกสองคนเนี่ยจะเล่นบทพ่อแม่ฉันเลยไหม ทั้งหมอกทั้งตั้มตอบว่าใช่พร้อมๆกันบวยถึงกับสะดุ้งและสารภาพว่าไปนอนกับเดมอน ทำเอาทั้งหมอกทั้งตั้มเองคิดไม่ถึงไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยแหละ จริงเหรอ ฉันจะโกหกทำไม ตับตับตับเลยโว้ย แล้วเป็นไงแซ่บไปวะ ไอ้ตั้มมันใช่เวลามาถามไหมเนี่ย เออจริงด้วยแล้วนี่แกจะทำยังไงต่อฮะ แกไปมีอะไรกับเขาแล้วเนี่ย แสดงว่า แกชอบเขาจริงๆใช่ไหม ฉันก็ยังไม่รู้เลยหมอแต่ทูรู้ๆอ่ะ ฉันก็รู้สึกดีกับเขา เขาชอบฉันหรือเปล่าฉันยังไม่รู้เลย แต่เขาคงพอใจฉันแหละเมื่อคืนนี้เขากับฉันก็เข้ากันได้ดี ไอ้บ๊วยถ้าไม่เข้าแล้วแกจะมาสภาพนี้เหรอยังก็ถูกลมโทรมอีตั้มพูดจาดีๆเลย ฉันคงไปทำงานไม่ได้อะ คิดอยู่แล้วเชียวแกนะแก แล้วนี่กินอะไรมาได้ยัง ถึงจะว่าเพื่อนตั้มก็อดถามเรื่องนี้ไม่ได้ กินมาแล้ว พวกแกก็ไปพักผ่อนกันเถอะไอ้บ๊วยแกกลับไปนอนได้แล้ว จ้าขอบใจที่เป็นห่วงนะถ้ารู้ว่าเพื่อนมันห่วงอย่างเนี้ยไปไหนมาไหนก็ให้บอกกันบ้าง ขอโทษว่าสองคนเลย หมอกเตือนบ๊วยแล้วว่า หลังเคยเตือนเขาว่าเดมอนเป็นคนอันตราย เขาก็บอกบ๊วยแล้วแต่ดูเหมือนว่าบ๊วยเองจะชอบเขามากๆแล้วตอนนี้เข้าขั้นหลงและคลั่งเลย ต่อไปเนี้ยแกก็ต้องทำตัวให้ดีเพราะแกต้องเจออะไรอีกเยอะ เพราะเขาเป็นมาเฟียนะไอ้บ๊วย ขอบใจเพื่อนหมอกแต่ฉันโอเค ยังไงอ่ะผัวก็ต้องกลัวเมียอยู่แล้วไม่ว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นใคร และมีอาชีพอะไร ต่อให้เป็นมาเฟียก็ต้องกลัวเมีย หวังว่าแกจะเอาผัวอยู่แล้วกันเฮ้ยอีตั้ม ขอบใจว่ะ ฉันจะพักผ่อนแล้วง่วงชะมัดเลยมาประคองหน่อยเลยตั้มไอ้หมอแกกลับไปได้แล้วไป พอหมดประโยชน์แล้วก็ไล่นะไอ้บ๊วย ส่วนอิศราเขาเองอยู่ที่ห้องทำงานของอาเมน สายแล้วน้องชายยังไม่กลับบ้าน โทรบอกว่าอยู่ที่ห้องของตั้ม เขาเองไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ก็บ่ายน้องเองก็เพิ่งจะกลับถึงบ้าน แกแน่ใจเหรอว่าอยู่กับเพื่อนนี่พี่จะโทรเช็คอะไรเนี่ยผมอยู่กับเพื่อนจริงๆนี่เพิ่งจะกลับผมจะนอนแล้ว แล้วพี่ล่ะ อยู่ในห้องทำงาน กับเจ้านายบ้าอำนาจฮะอ๋อกับเจ้านาย ไม่ต้องห่วงพี่นะบางทีพี่อาจจะกลับเร็วหน่อยเพราะพี่รู้สึกว่าพี่ทำงานเกินเวลามาเยอะแล้ว อิดจงใจพูดให้อามีนได้ยิน อามีนเหลือบมอง พออามีนเห็นว่าอิดวางสาย เขาก็ลุกจากโต๊ะทำงานของตัวเองมายืนอยู่ตรงหน้า อะไรของนายเนี่ย มีอะไรจะสั่งอีกก็ว่ามา เมื่อกี้ว่าฉัน ก็มันจริงไหมล่ะ นายเองอ่ะใช้งานไม่รู้เวลาไม่ให้ฉันหยุดงานบ้างเลย สัญญาทาสหรือไง ก็รู้ว่าสัญญาทาส ก็เซ็นเองมีใครบังคับล่ะ แล้วฉันมันเลี่ยงได้ที่ไหนเล่า ถามจริงโห นายทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อล้างตัวฉัน นายชอบฉันอย่างที่นายเคยบอกจริงหรือเปล่า จะโกหกทำไม ในเมื่อมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะฉันเอง ก็อาจจะเสียเปรียบซะด้วยซ้ำ ถ้าบอกชอบอีกไป อะไรนะ นี่นายคิดว่าฉันเนี่ยจะเอาเปรียบนายหรือไง ก็ไม่แน่นะถ้าฉันหลงอิดมากๆฉันก็ไม่ได้อยากจะเป็นอะไรกับนายซะหน่อย นายบอกชอบฉันเอง แล้วชอบแบบไหนกันล่ะ อะไรเนี่ย แค่นี้ยังไม่แน่ใจอีกเหรอ ฉลาดทุกเรื่องแต่มาโง่เรื่องแบบนี้นะ นี่นายว่าฉันเหรอ ก็มันจริงอะ ชอบแบบอยากได้มาเป็นเมียเข้าใจไหม อิดเองก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อเลยเมื่อได้ยินชัดเจนแบบนั้น ชัดเจนมากๆอยู่ๆอามีนก็มาพูดแบบนี้ แล้วก็พูดบ่อยมากแล้วตัวเขาเองก็ไม่น่าเปิดประเด็นเลย ปกติก็ไม่อยากมองหน้าหมอนี่อยู่แล้วเพราะรู้สึกเคอะเคอะเขินๆ มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกครั้งที่มองหน้าเขา มันไม่เหมือนเดิมจริงๆและไหนเฉพาะตอนนี้ เป็นอะไร เปล่าซะหน่อย ถ้าอย่างไงวันนี้ฉันขอกลับไวหน่อยนะ เป็นห่วงหมอกหมอกเองไม่รู้ว่าไปไหนมา จะกลับก็กลับ ถ้าเหนื่อยก็พัก แต่ฉันโทรหาต้องรับ เรียกต้องมา โหแล้วอย่างนี้เขาเรียกพักผ่อนหรือไง มันก็เหมือนทำงานอยู่ดีนั่นแหละ สู้ให้ฉันมาทำงานกับนายดีกว่า ไม่อยากหยุดอยากเจอฉันก็พูดมาตรงๆดีกว่า เปล่าเปล่า บ้าจริงฉันไปชงกาแฟแล้ว ชงเผื่อฉันด้วยล่ะ อามีนตะโกนตามไป ซึ่งอิดเองก็ได้แต่ รีบเดินหนีเขา อิดเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่า ก้มหน้าก้มตาเดินอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ชนหรอก ก็ไม่มีอะไรนี่พี่เวหาก็แค่หงุดหงิดกับเจ้านายเอง มันก็เป็นเรื่องปกติยังไม่ชินอีกเหรอ อีกอย่างหนึ่งเวลาสองคนคุยกันอ้อ เถียงกันเนี่ย ไม่เหมือนทะเลาะกันเลยนะเหมือนจีบกันมากกว่า พี่เวหาพูดอะไรก็ไม่รู้ ผมกับคุณอามีไม่ได้มีอะไรกันซะหน่อย จริงเหรอ จริงสิ อิดเดินเลี่ยงๆไม่รู้ว่าสองคนนี่รู้อะไร หรือจะได้ยินตอนที่เขาคุยกับอามีนที่บอกว่าชอบ บ้าแล้ว ถ้าสองคนรู้แล้วก็ เจ้าหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ย แค่อามีนคนเดียวก็ทำตัวไม่ถูกแล้ว โอ้ยเสียอาการไปหมดเลยเว้ย ส่วนมาเฟียเฒ่าก็เจอกับธนา เป็นยังไง หมอกเป็นยังไงบ้าง สบายดีครับไม่มีอะไรผิดปกติแต่ก็มีแฟนของคุณหมอกคอยตามอยู่เรื่อย แล้วอีกคนหนึ่งก็คุณไทก้า น่าจะชอบคุณหมอกครับ ดีเลย มาเฟียเฒ่าอมยิ้มทั้งพี่ทั้งน้องต้องมาเป็นดองกับเขา ไม่คิดเลยว่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ที่สำคัญ คราวนี้เขาต้องให้หมอกรู้ว่าเขาเป็นใคร มีความสัมพันธ์อะไรกับอิด และหลังจากนั้นค่อยบอกโทน โทนเองก็เป็นคนสำคัญเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ลำบากใจก็คือนายตำรวจหนุ่มคนนั้นดูท่าจะเป็นคู่แข่ง และเป็นคู่แข่งที่ร้ายกาจเขาก็ไม่รู้ว่า โทนมีใจให้กับทัพไทยหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาก็คงจอดโดยไม่ต้องแจวอะไรอีกแล้วเพราะมันไม่มีหวังทั้งอายุ ทั้งหุ่นมันสู้ทัพไทยไม่ได้อยู่แล้ว มีอยู่อย่างเดียวที่สู้ได้ ก็คือเงิน แต่คนอย่างโทนเงินซื้อไม่ได้อันนี้เขารู้อยู่เต็มอก มันหนักใจตรงนี้แหละ จะทำยังไงดี อย่างนั้นเขาต้องลุกให้มากตื้ออีกหน่อย ใกล้ชิด ใช้ความสัมพันธ์ เพื่อให้โทนมารักเขาให้ได้